อ่ะสวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้เดี๋ยวผมจะลองมา รีวิวการแกะกล่องจากสินค้าที่ประมูลมาจากเว็บ chilindo นะครับ สั่งไปประมาณสักสิบกว่าวันแล้วนะครับที่ที่สั่งไปเพิ่งได้ ไม่ลืมครับแต่ว่านานจัดอ๋อไม่ไม่เสียเวลาเนาะแกะเลยก็แล้วกันนะครับ ของผมเลือกชำระแบบปลายทางนะครับ รถมาส่งของบริษัท ดี เอช แอล นะครับ มา จริงๆก็เห็นมาเยอะแล้วนะครับกับการ แกะกล่องประมูลแบบนี้นะครับแต่ว่า ไม่สั่งด้วยตัวเองไม่รู้นะครับว่ามันจะเป็นยังไงใช่ไหมเอาละ กี่ชิ้นจำไม่ได้แล้วนะครับเดี๋ยวผมลงให้ท้ายคลิปกันละกันแต่ที่แน่ๆ จำไว้นะครับว่าประมูลบาทเดียวก็มีนะครับผมประมูลได้บาทเดียวประมาณแปดอย่างด้วยกันเลยนะครับ อ่ะที่จับมือถือนะครับกล่องแม่งก็บุบบุบบี้บี้ยังไงชอบกลอยู่นะแกะออกมาเลยก็แล้วกันนะครับ อ่ามือขาดไปข้างหนึ่งอ๋ออยู่ในกล่องนะครับอ่าเดี๋ยวดูก่อนใส่ดูนะครับ ว่าใช้งานจริงได้ไหมนะครับ ก็โอเคเนาะน่าจะใช้ได้นะครับเนี่ยบาทเดียวเหมือนกันนะครับที่ผมประมูลมาเดี๋ยวให้ดูบิลนะครับ ตัวจุด เอ่อตัวเขาเรียกว่าตัวไล่ยุงนะครับ เอาละ นี่ก็บาทเดียวเหมือนกันนะครับกล่องแม่งถูกแกะมาแล้วหน่อยๆด้วยนะครับใช้ได้ นะครับช่างมันเถอะบาทเดียวคิดมาก เอาแต่บาทเดียวให้ดูก่อนกันละกันนะครับที่ผมจำได้ สายยาง แกะมาแล้วอีก โอ้โห มึงเอาของใช้แล้วให้กูเปล่าวะเนี่ยนะครับสายยางสายสีแดงมายังก็สายสิญจน์นะครับแล้วก็อะไรพันงงแงง ใช้ได้ไม่ได้ ไม่รู้แหละเอาหล่นลงไปในกล่องอีก เดี๋ยวก็รู้นะครับเอา เอาเอาอย่าคิดเยอะนะครับเดี๋ยวจะมีคนมาเม้นด่าผมว่าบาทเดียวมึงจะเอาอะไรนักหนานะอ่ะ นี่ก็บาทเดียวนะสามอย่างแล้วนะครับเอาที่จำได้ก่อนนะครับว่าบาทเดียว เอ่ออะไรอีกเนาะเออนี่ก็บาทเดียวนะครับตัวดูดฝุ่น ใช้กับโน้ตบุ๊กนะครับ ไปดูดขี้รังคงขี้รังแคอะไรก็ดูดไปเถอะเนาะก็บาทเดียวนะครับ ก็น่าจะโอเคอยู่นะครับเดี๋ยวใช้งานยังไงเดี๋ยวค่อยว่ากัน นี่ ไอตัวหนีบนะครับตัวหนีบ หนีบมือถือ นะครับเอาไว้หนีบหัวเตียงไว้หนีบอะไร ต่างๆหนีบกับโต๊ะนะครับจะได้ ใช้มือถือได้โดยไม่ต้องจับเดี๋ยวหักคามือซวยอีกนะครับ โอ้ยแข็งอยู่แข็งอยู่ใช้ได้อืม ไอ้แข็งแข็งเนี่ยผมก็กลัวว่ากล้ามผมใหญ่ด้วยนะเดี๋ยวก็ดึงปักหักคามือซวยอีกนะครับ เออ เฮ้ย ใช้ได้นะครับ อย่างนี้อย่าว่าแต่มือถือเลย ถ้ามันอะมันง้างได้มั้งผมว่าแท็บเล็ตก็อยู่นะครับเนี่ย ถือว่าโอเคเลยแหละนะครับ ประกอบไงไม่รู้ว่าผมไม่เคยใช้นะครับ หน้าตาบ้านนอกด้วย โอเค นี่ก็บาทเดียวนะครับเนี่ย กี่ชิ้นแล้วนะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า นี่หกแล้วนะครับ นี่บาทเดียวล้วนๆนะครับ หก เอ่อ อันนี้อะไรเนี่ย อ๋อ กระเป๋าเก็บนามบัตรนะครับ ตอนแรกก็กดบาทเดียวอ่ะ มันหลุดไปหกบาทนะครับ มันกดพลาดเพื่อนๆระวังนะครับ จังหวะที่เราดูหน้าเว็บว่ามันขึ้นไว้หนึ่งบาทใช่ไหมครับ แต่ว่าพอเรากดเข้าไปแล้วมันตัวเลขมันรันไปแล้ว เพราะว่าเนื่องจากอินเทอร์เน็ตบ้าง เครื่องเราช้าบ้างอะไรก็ตามแต่นะครับ ก็ยังถือว่าโชคดีนะ ยังแค่หกบาท ถ้าเกินหลักสิบห้าบาทไปนี่ถือว่าเซ็ง ถือว่า fail เลยนะครับ ใช้ได้นะครับ ช่างมันเถอะหกบาท อันนี้ของแถมนะครับ มีดนะครับ ก็เห็นในรีวิวของหลายๆท่านแล้วล่ะ ช่างมันไม่คุ้มไม่อะไร ก็ของฟรีนะ ของแถมให้ศูนย์บาท อ่า นี่เลน ไม่ใช่นักร้องเกาหลีนะครับ เลนต่อโทรศัพท์นะครับ ก็อยู่ในกล่องที่ใช้ได้นะครับ ดูดี อันนี้ต้องแกะดีๆหน่อยนะครับ เผื่อไม่ใช้ก็ขาย <laughs> นะครับ ประมูลมาอันนี้เจอบิลแล้วนะครับ แกะมาจนถึงบิลละ เอาละ อ๋อ มันไม่มีราคาบอกสินะครับ มันบอกแต่จำนวนชิ้นจำนวนอะไรมาแบบเนี้ยเนาะ ก็อันนี้จำได้ว่าประมูลมาประมาณสัก สี่สิบเอ็ด บาท รวมค่า สิบเปอร์เซ็นต์ ด้วยก็กลายเป็น สี่สิบสี่ บาทเข้าไปแล้วนะครับ สี่สิบสี่ สี่สิบห้า เข้าไปแล้ว ก็เดี๋ยวต้องใช้งานจริงอะนะครับ ไม่รู้ว่าจะเป็นยังไง แต่ยังไม่เคยเห็นคนอื่นรีวิวเนาะ เดี๋ยวผมแกะให้ดูเลยก็แล้วกันนะครับ อ่า มีสามชิ้นแบบนี้นะครับ ก็มันก้องแก๊งไหมเหรอครับ อืม เลนมันเป็นอะไรอ่ะเนี่ย เออ ก็เหมือนก็ขยายนะ ก็ที่หนีบก็ดูไม่อ่อนแอจนเกินไปนะครับ เอาเถอะ ถ้าว่าไปแล้ว ก็โดยรวมก็ถือว่า ประมูลมาราคากลางๆก็แล้วกันนะครับ เพราะว่าไปหาซื้อข้างนอก ตามตลาดนัด ราคานี้ก็คงไม่มีอยู่ดีนะ โอเค ขาตั้งกล้องนะครับ อันนี้ก็กดมา ห้าสิบเอ็ด บาท รวมแล้วก็เป็น ห้าสิบสี่ ห้าสิบห้า นู่นแหละนะครับ ก็โอ้ยต้องต้องเบาๆมือหน่อยอันนี้ เพราะว่าดูท่าทางจะโคงเคงคอกแคกเหลือเกิน ไม่ได้ดีกว่ากันเลยตรงไหนเลยนะครับ กับที่ตัวที่ผมตั้งอยู่นี่แหละนะครับ อืม จะหักคามือไหมน้อนี่ โอเค เอา มีอยู่สองขาอีกต่างหาก น้อยกว่าเดิมอีก อ่าโห ได้แค่เนี้ย เอา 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 จะเตี้ยไปไหนเนี่ย ผมเข้าใจว่าอย่างน้อยก็น่าจะสามขาสามชั้นนะครับ เตี้ยแค่นี้ถ่าย ถ่ายลอดไข่หมาก็พอได้นะครับ โอเค ตัวชาร์จรถ เอ่อ ตัวชาร์จแบตในรถยนต์นะครับ ก็เป็นแบบมีสองรูนะครับ เป็น สองจุดหนึ่ง กับ หนึ่ง แอมป์นะครับ แบบนี้ อันนี้ประมูลมา ยี่สิบเอ็ด บาทนะครับ ก็เลยเผื่อซ้ำสองไว้สักอันนึง ของดูเหมือนจะดีหน่อยนะครับ เป็นแบบ สาม อิน หนึ่ง เลย มีทั้งสายชาร์จตัวชาร์จแบบเดียวกันนั่นแหละครับ จริงๆแล้วก็คล้ายๆกันเพิ่มสายเพิ่มอะไรมาหน่อย แต่อันนี้ประมูลมาก็ประมาณ สิบหก บาท ถ้าจำไม่ผิดนะครับ ถ้าผิดขออภัยด้วย เดี๋ยวลงบิลให้ดูตอนท้ายนะครับ ไม้เซลคี้ อ้าว แกะกล่องขาดอีก ยังไม่ทันไรเลยนะครับ ไม่รู้เหมือนกันว่าเป็นไง เอาลองดูนะครับ ไม่ใช่ยาวสองคืบนะ อ่า เฮ้ย อ๋อ มันหมุนได้นะครับ ผมก็ตกใจมันคอกแคก ดูอันนี้ดึงได้แค่ไหน งึบงับ โอเค ถ้าอย่างนี้ไม่หักคามือก็ใช้ได้นะครับ ดูความยาวก่อนแล้วกัน โอ้โห เฮ้ย อือหือ นู่นน่ะ ถ่ายแบบดาวอังคารน่ะนะครับ ก็น่าจะเพียงพอนะครับ การถ่ายไกลระดับกล้องนะครับ สายตา โอเคนะครับ ใช้งานจริงไม่น่าผิดพลาดนะครับ ของพวกนี้ก็เสียบแจ็คแล้วก็กดปุ่มตัวนี้นะครับ ถ่าย เออ อันนี้บาทเดียวเหมือนกันนะครับ ไม้เซลฟี่ก็ประมูลมาบาทเดียวเหมือนกันนะ โยนกล่องทิ้งไปก่อน สาย เอช ดี เอ็ม ไอ นะครับ กดเล่นๆ เย็นๆไข่นะครับ บาทเดียวเหมือนกัน ก็ใช้งานได้อยู่แล้ว สายพวกนี้นะครับ ทั่วๆไป ยี่สิบบาทตามร้าน เอ่อกำไล ไม่ใช่ริทแบนด์นะครับ กำไลนาฬิกา เอ้ย กำไลไล่ยุงนะครับ ไม่รู้ว่ามันไล่ยังไงนะ ไม่รู้ว่าก็คือใส่กำไลแล้วก็เอายาฉีดยุงฉีด แล้วก็เอามือปัดยุงหรือเปล่า <laughs> ไม่รู้ใช้ได้ไม่ได้ เดี๋ยวว่ากันนะครับ ก็ยังไม่ได้ลองอ่ะ ก็ที่แน่ๆก็เป็นประมาณเนี้ย บาทเดียวเหมือนกันนะครับ ก็อย่าคิดมาก แล้วก็สุดท้ายแล้วนะครับ หมดกล่องละ มีแค่นี้นะครับ หมดกล่องละ อันนี้ก็ตัวจับมือถือเหมือนกันนะครับ ดีกว่าไอ้สามขาที่เป็นสามขา ที่เป็นเสาสามเสาอะนะครับ ผมว่าผมมองดูแล้วอันนี้มันมันอ้าได้หลายหลายรูปแบบนะครับ ก็เลยว่าเออน่าสนใจนะครับ น่าจะตั้งได้ดีกว่า แข็งแรงกว่าดูในรีวิวหลายๆท่าน แล้วก็มันล็อกกับบาร์เบอร์ไม้อะไรด้วยได้ด้วยนะครับ เดี๋ยวแกะให้ดูนะครับ ความแข็งแกร่งน่าจะในระดับหนึ่งหนึ่งนะครับ ไม่ถึงขนาดดีมากอะไรนักหนา โยนทิ้งไป ตัวเล็กกว่าที่คิดเยอะนะครับ บอกเลย อืม อ่า อันนี้ ประกอบก่อนนะครับ ใส่เข้าไป อ้าว หมุนไปหมุนมาหลุดอีกนะครับ ไม่รู้อีท่าไหน ไม่กล้าทำแรงนะครับ เดี๋ยวพังคามือจะกลายเป็นของเสียซะนะครับ โอเค โอเค ประมาณนี้แหละนะครับ ตั้งซ้ายขวาหน้าหลังปรับระดับอ่อนแข็งตรงนี้นะครับ แล้วก็ไอ้ตัวนี้อ้าได้นะครับ อย่างนี้จะได้ตั้งแข็งแรงหน่อย ใช่ไหมครับ หรือว่าจะเอาไปรัดไว้กับตรงไหน เออ เข้าท่านะครับ ผมเป็นคนชอบเล่นกีฬา wakeboard ด้วย เอาไว้รัดข้อมืองี้ แทนกัน แทนสายรัดก็ได้นะครับ เออ เข้าท่าไหม ใช้ได้นะครับ อันนี้ประมูลมา ยี่สิบ กว่าบาทนะครับ ประมาณ ยี่สิบหก บาทหรือยังไงนี่แหละนะครับ เดี๋ยวท้ายคลิปนะครับ เดี๋ยวลงใบเสร็จให้ดูเป็นหลักฐาน บาทเดียวก็ได้นะครับ อย่าใจร้อนประมูลกันเยอะนะครับ แล้วก็ไม่จำเป็นก็อย่าไปตั้ง account ชื่อแบบ กวนๆนะครับ บางทีมันอ่านแล้วมัน มันท้อครับ ตั้งชื่อมาได้ว่ะ เออ ขอผมบ้าง หรือว่ามึงไม่เคยเดินคลองถมหรือไงอะไรเงี้ยนะครับ คุณจะตั้งชื่ออะไรคุณก็ตั้งไปนะครับ มันอยู่ที่คุณประมูล มันอยู่ที่เซนส์ อยู่ที่กึ๋นนะครับ โอเค ขอจบเพียงเท่านี้ก็แล้วกันเนาะ เดี๋ยวผมลงให้ดูนะครับว่าปลายคลิปบิน นะครับ ว่าผมประมูลมาเป็นอย่างไรนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ
กดหนึ่ง